วิธีเปิดปุ่มโทรใน Line OA สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็มาอัปเดตเรื่องของการ เปิดปุ่มโทรใน Line OA Line OA ตอนนี้เขาเปิดให้ที่จริงเปิดใช้มาได้นานแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่า มันโทรได้แล้ว แล้วผมก็ใช้เป็นประจำนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยมันต้องไปใช้ใน Line ปกติ Line OA ตอนนี้เราใช้โทรได้แล้วนะครับ ส่วนใช้งานยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้ว อันนี้ผมจะสอนตั้งค่าในคอมก่อนนะครับ สอนตั้งค่าในคอมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปสอนในมือถือ แล้วก็จะ ลองโทรให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราเข้ามาในหน้านี้ให้เราไปที่ปุ่มแชทนะครับ กดแชทเดี๋ยวผมกดปิดอันนี้ก่อนละกันนะครับ จะได้ไม่ลายตาเพื่อนๆอ่ะ กดแชท กดเข้าไปที่แชทนะครับพอเรากดเข้ามาที่แชทเหมือนเดิมครับ มันจะมีอะไรครับ ฟันเฟืองอยู่ตรงนี้กดที่ฟันเฟืองเลย แล้วก็พอกดตรงคำว่าฟันเฟืองใช่ไหมครับ มันจะมีปุ่มโทรอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ปุ่มโทร คลิกเข้าไปเลยครับที่ปุ่มโทร เห็นไหมครับ ของหลาย ๆ ท่านตรงนี้ถ้ายังไม่ได้เปิดอยู่นะครับ ให้กดเปิดก่อน ตรงนี้เนี่ยในระบบเขาบอกว่า โปรดตั้งค่าการแจ้งเตือนไมโครโฟนหรือกล้องนะครับใน Line OA ด้วยอ่ะต้องทำยังไงก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดตรงนี้เข้าไป กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เขาจะมีให้เรากดเปิดนะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดกดเปิด นะครับเนี่ย กดเปิดกดเปิดให้หมดเลย อนุญาต อนุญาต อนุญาตเห็นไหมอนุญาตให้เข้าถึง อนุญาตให้เข้าถึงเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะ กดเสียง กดส่ง กดอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นข้อมูลพื้นฐานนะเนี่ยนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ตรงนี้ก็กดเอาไว้ กดเอาไว้นะครับ อ่ะ ย้อนออกมาอีกครั้งหนึ่งที่ปุ่มโทร แล้วเราก็มากดตรงนี้เป็นปุ่มโทรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าโปรไฟล์ เขาจะบอกว่าปุ่มโทรเนี่ยอยู่ตรงไหน เราสามารถตั้งค่าปุ่มโทรได้เห็นไหมครับ อ่ะ คลิกเข้าไป เขาจะมีให้เราเข้ามาเลือกปุ่มโทรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราก็เลือกเปิดได้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือเราใช้เปิดในคอม เห็นไหมครับ เนี่ยปุ่มโทรก็จะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ โอเคไหมอ่ะ ต่อมาย้อนลงมาข้างล่างมีอะไรอีก ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโทร การโทรมีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ โทรแบบเสียง โทรแบบวิดีโอคอลได้ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะโทรแบบเสียงอย่างเดียวนะครับ โทรแบบเสียงเดียว แล้วก็อันนี้ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะกำหนดเวลาในการร้องขออะไรเงี้ยไม่ได้เปิด แล้วก็ตรงนี้เราสามารถนะครับคัดลอกลิงก์อันเนี้ยส่งต่อให้เพื่อนๆของเรา นะครับ ให้เขาโทรหาเราได้ โอเคไหม ให้เขาสามารถโทรหาเราได้ แต่ถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาไปแชร์มั่วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคนโทรหาเรามั่วไปหมด พวกบอทพวกอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมอ่ะ เสร็จแล้ว ต่อมานะครับ ต่อมา อันนี้คือในคอมเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูในมือถือนะครับ ว่าในมือถือทำยังไง มาดูในมือถือในมือถือก็เหมือนกันนะครับให้เราเข้าไปที่แชทของเราตรงนี้ นะครับมันก็จะมีแชทอยู่ให้เราเข้าไปที่แชทของเรา นะครับเสร็จแล้วไปที่ฟันเฟืองข้างบนนะครับนี่มีฟันเฟืองอยู่ข้างบนให้เรากดคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปที่ฟันเฟืองข้างบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่าปุ่มโทรเห็นไหมครับมีปุ่มโทรอยู่ตรงนี้ให้เรากดเปิดเข้าไป นะครับกดเข้าไปเลย นะครับแล้วเราก็ไปกดเปิดให้เป็นสีเขียวไว้แบบนี้นะครับก็เรียบร้อยตอนนี้เขาจะมีขึ้นมาแจ้งเราว่าเราทำอะไรบ้างอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากคัดลอกลิงก์หรือ QR code เห็นไหมครับก็จะมีอยู่ตรงนี้เช่นกัน เราก็สามารถใช้งานได้ทีนี้ถ้าเราอยากจะโทรหาใครใช่ไหมครับเราก็กดโทรได้แล้ว เรากดโทรได้เลยถ้าเราอยากโทรหาเพื่อนท่านนี้สมมติผมกดโทรเข้ามาหาเพื่อน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มบวกใช่ไหมครับกดบวกเข้าไปเลย นะครับแล้วมันจะมีในส่วนของการโทรอันนี้ผมกดบวกแล้วนะพอกดบวกเสร็จมันจะมีคำว่าร้องขอการโทรเห็นไหมครับนี่ก็ให้เรากดออกไป พอกดออกไปเสร็จเขาถามว่าเราจะส่งไปไหมก็ให้เรากดส่งไปได้เลยนะครับกดส่งไปได้เลยป๊าบเข้าไปเห็นไหมครับ พอเราส่งไปเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนของเราที่อยู่ในไลน์ของเราเนี่ยเขาเห็นปุ่มโทรเขาจะกดรับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนของเราเพื่อนของเราเขาได้รับใช่ไหมครับเขาก็จะกดโทรกลับเขาจะกดโทรกลับมา แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ไงเขาก็จะไม่กดแค่นั้นเองเราอาจจะต้องพิมพ์บอกเขาว่า กรุณากดโทรกลับนะครับกดโทรกลับอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เรากลับมาที่ OA ของเราเมื่อกี้ผมอยู่ที่ใน LINE ใช่ไหมครับผมอยู่ที่ใน LINE ส่วนตัวของผมอันนี้ใช่ไหมผมก็กลับมาที่ OA นะครับกลับมาที่ OA นะแล้วก็เข้ามาพิมพ์นะครับ กรุณา นะครับ ในนี้เขียนว่าอะไรกดโทรกลับ โอเค เนี่ยเราก็พิมพ์กลับไปกรุณากดโทรกลับนะครับ ถ้าเขากลัวเพราะบางคนเขาไม่รู้ว่าใครโทรมาแต่ถ้าเขาเห็นว่าเป็นชื่อเราเขาจะรับเองถ้าเขาไม่รับเขาต้องกดโทรมาถ้าเขาไม่กดโทรมาทำยังไงต่อกดส่งไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยกดเข้ามาบวกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เข้าไปกดส่ง อันนี้ผมกดบวกนะพอดีผมทำอัดในคอมนะเพื่อนๆมันจะช้ากว่าในมือถือนิดนึงนะครับเห็นไหมมีปุ่มโทรก็กดปุ่มโทรแล้วก็ส่งไปอีก นะครับก็รอให้เขากลับมาถ้าเขาไม่โทรไม่ส่งกลับมาหรือเขาไม่ตอบกลับมาเดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับมาเองแหละก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอโอเคไหมนะก็ใช้วิธีนี้ในการที่จะ โทรหาลูกค้าได้แล้วก็ให้ลูกค้าโทรหาเราได้แต่เราต้องเปิดปุ่มโทรไว้แค่นั้นเอง นะครับโอเคไหมใน LINE นะครับ OA มันโทรได้แล้วเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีหลายๆคนบอกว่าโอ้ใช้ Line OA มันยากจังบอกเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆใครที่เข้ามาเรียนในคอร์สเรียนแล้วเนี่ยเห็นไหมเครื่องมือในการ ใช้ Line OA มันเยอะมากนะครับ แล้วมันช่วยย่อแล้วก็ทุ่นระยะเวลาของเราเยอะมากนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อคอร์สเรียนนะครับ ผมมีคอร์สเรียนนะเพื่อนๆ590 นะครับ เรียนทุกอย่างเลย เรียนการทำตลาดใน TikTok TikTok Shop TikTok Seller การทำ Affiliate Marketing นะครับ การสร้างช่อง YouTube การทำ Line OA การทำFacebook Reel นะครับFacebook Reel ใช่ไหมอ่านว่า Reel นะครับแล้วก็อื่นๆ การทำภาพ การทำ CapCut อะไรเงี้ยนะครับจะอยู่ในคอร์สเรียน 590 ไม่บวกเพิ่มนะ มีคอร์สเรียนอะไรมาก็เรียนต่อไปได้เลย แต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะครับ ถ้าใครซื้อช้ากว่านี้ก็อาจจะเพิ่มก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันลองเอาไปใช้งานนะครับ ก่อนจบฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ